แอดมินเพจ Facebook ลุกเมียนมาค่ะ ซึ่งแอดมินเพจคนนี้เคยได้พูดถึงเรื่องของการที่กลุ่ม วีโว ได้ออกไปชุมนุมกันที่หน้าสถานทูตเมียนมาประจำประเทศไทยแล้วเนี่ยนะคะ
อืม
แล้วก็เตือนว่าอย่าออกตัวแรง เพราะว่าคุณไม่ใช่คนไม่ใช่คนพม่า
อืม
อย่ามาออกตัวแรงขนาดนี้ ล่าสุดเนี่ยนะคะแอดมินเพจลุกเมียนมาเนี่ยก็ได้มีการโพสต์ข้อความค่ะ แล้วบอกว่าเรียนสมาชิกที่เป็นชาวเมียนมาที่เคารพด้วยความที่เราทีมงานแอดมินเป็นผู้ที่มาทำงานอาศัย แล้วก็มีครอบครัวใช้ชีวิตในพม่า ทั้งรักและสำนึกในบุญคุณประเทศนี้อย่างที่สุด ทีมแอดขอร้องชาวพม่าทุกคนที่อ่านเพจนี้บอกกับทุกคนว่าให้ใช้สัญลักษณ์อื่นแทนสามนิ้วได้ไหม
อืม
คุณจะชูสองนิ้วชูห้านิ้วเพื่อบอกว่าต่อต้านรัฐประหารเนี่ยอะไรก็ได้ทำไปเถอะ เพราะการใช้สามนิ้วของท่านมีพวกที่มิชอบและสร้างปัญหาในประเทศไทย ซึ่งรวมถึงก่อความไม่สงบก่อคดีรวมถึงล่าสุดที่หน้าสถานทูตเมียนมาประจำประเทศไทย เอาท่านมาใช้เป็นเครื่องมือ
อืม
นะคะ เราทีมงานเคารพการตัดสินใจในการต่อสู้ของคนเมียนมา แต่อย่าตกเป็นเครื่องมือของใครที่ไม่ได้มีความจริงใจต่อเมียนมาอย่างแท้จริง ด้วยความเคารพอย่างสูง
คือเขาก็เตือนกันว่าเอาแหละอย่างที่บอกว่าจะแสดงออกทางการเมืองเนี่ยก็แสดงไปนะครับแต่จริงๆเนี่ย
ค่ะ
ถ้าจะว่าอย่างมา วันสองวันก่อนเนี่ยอันนี้ก็ไม่ถูกต้องนะในแง่ของกฎหมายแต่ว่าก็ว่ากันไป
ค่ะ
เพียงแต่ใช้รูปแบบให้มันเหมาะสม
อืม
เพราะว่า แอดมินเนี่ยเขาจะบอกลูกเพจเขาว่าในเมืองไทยเนี่ยมันมีเรื่องที่คุณต้องรับรู้ว่าไอ้สามนิ้วเนี่ยมันไม่ใช่เป็นเรื่องของทุกคนเป็นพวกสามนิ้วหมด
ค่ะ
มันมีฝ่ายที่เห็นด้วยกับฝ่ายที่ไม่เห็นด้วยทีนี้ถ้าคนเมียนมาในประเทศไทยไปใช้สัญลักษณ์สามนิ้วขึ้นมาเนี่ยมันจะส่งผลเสียต่อคนเมียนมาในประเทศไทยเองเพราะอะไรเพราะคนไม่ชอบพวกสามนิ้ว
อืมอืมอืม
ก็มี แล้วคุณจะถูกเหมารวมว่าคุณเป็นพวกเดียวกับพวกสามนิ้วซึ่งตอนนี้บางคนก็เป็นสามกีบสามอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับมันก็จะส่งผลเสียในแง่ที่ว่ามันจะเกิดความรู้สึกที่ไม่ดีกับพวกคุณเอง
ค่ะ ค่ะ
เพราะเขารู้สึกว่าคุณมาทำงานแล้วคุณยังจะมา แสดงออกทางการเมืองแบบนี้กลายเป็นพวกแบบนี้เนี่ยความรู้สึกที่เคย เอื้ออาทรต่อการห่วงใยการตอนช่วงที่มีการมีโควิดและมีการรณรงค์การให้รักและห่วงใยคนงานจากประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยมันก็จะกลายเป็นอีกความรู้สึกหนึ่ง
มันจะกลายเป็นประเด็นทางการเมืองทันทีนะคะ
ใช่ เขาก็จะมีอคติกับพวกท่านเพราะฉะนั้นเพื่อความ
ค่ะ
ปลอดภัยอย่างที่แอดมินเขาบอกเนี่ยถูก คนเหล่านี้เนี่ยปากก็บอกเขาจะ ช่วยเหลือพวกท่าน
อืม
อย่างโตโต้บอกจะเป็นดูแลทั้งสองประเทศ
โถ
ว่าโธ่ลวดหนามตัวเองยังดูแลไม่ได้เลย
โถธนาธรวันนั้นมาแล้วเป็นไงล่ะ
เออ
ข้างหลังตีกันโครมโครมโครมนี่เดินหนีแล้วหนีก่อนเพื่อนเลยอ่ะเขาไม่ได้จะมาช่วยเหลืออะไรหรอกเขามาหาผลประโยชน์
เออ นะ นี่คือเขาเตือนกันเองนะครับ
ค่ะ ค่ะ